ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามทาง Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ วันนี้เรามาพบกับนี่ศิลปินตลกในตำนานอีกหนึ่งท่าน โอ้โห
ครับสวัสดีครับ
นี่หนวดเขาอย่างนี้เป็นใครคะนึกออกไหมคะใครใครใครนี่พ่อพี่คือ
ตลกเข้าแพะถั่วแระเชิญยิ้ม
นั่นไงสวัสดีอาถั่วแระเชิญยิ้มด้วยนะคะค่ะค่ะนะคะก็เรียกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีครับยินดี
เป็นตลกในตำนานอีกหนึ่งท่าน
ก็ถ้าตำนานเนี่ยเมื่อไหร่จะได้กินก็ยังไม่รู้นะอย่าตำนานนักเลย
โอเคค่ะ
เอาตำแป๊บเดียวดีกว่า
ค่ะค่ะ
นะว่า
ขออนุญาตเรียกพี่เลยกันนะ
ได้หมดครับ
ค่ะพี่ถั่วแระค่ะนะคะอ่านะคะก็ พี่ถั่วแระเนี่ยนะคะก็อยู่ในวงการมาเนิ่นนานแล้วนะคะเข้าวงการมาได้ยังไงคะอยากจะทราบจริงๆค่ะ
ไม่ไม่มีอะไรครับ
ในฐานะในฐานะที่หนูเป็นตลกน้องใหม่หนูอยากรู้อ่า
อ๋อ คือตลกเนี่ยมันต้องมีใจนะ
ค่ะ
แล้วก็มีพรสวรรค์
ค่ะ
แล้วก็มีพรแสวง
ใช่แล้ว
แค่นั้นเองอะครับเพราะแล้วก็มันก็อยู่ที่ดวงดาวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาสั่งให้เราไปเราก็ไปเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการบังเอิญ
ใช่แล้ว จ้า
มันเป็นเรื่องราวของว่า
ค่ะ
มันจะไปวงโคจรทำไมเราไม่ไปอยู่คณะอื่นทำไมเราต้องมาอยู่คณะโน้ตเชิญยิ้มก็ไม่มีอะไรครับก็เพียงแต่ว่า
จ้า
ถ้าอยากเป็นตลก ที่ว่าเข้าวงการได้ ง่ายหรือไม่ง่ายเนี่ยมันอยู่ที่ตัวของเราด้วย
ใช่แล้ว
ไม่ใช่นึกอยากจะอยู่คณะใหญ่ๆมันมันก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
มันอยู่ที่คุณภาพ
จ้า
ของตัวเราด้วยเท่านั้นเองครับ
จ้าอ่ะโอเคแล้วก็อยากจะทราบว่าอ่าเข้ามาในวงการเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีใครเป็นคนแนะนำเข้ามาหรือว่าอะไรยังไงคะคะ
อ๋อคนแนะนำมาตายไปแล้วครับ
โอ้คนแนะนำมาตายไปแล้ว
ซุปเปอร์แบล็กซุปเปอร์แบล็ก
ไอ้ใครยังอ่า
ซุปเปอร์แบล็กครับซุปเปอร์แบล็กแล้วก็ตายไปแล้วด้วย
จ้า จ้า
แล้วก็ได้ละครับเข้ามาครั้งแรกก็เกิดมายายิ้มแป้น
ค่ะ
ยาวครับถ้าจะให้กันแล้วนี่ ต้องนั่งคุยครับถ้ายืนคุยนี่เมื่อยมาก
โอ้โหมันมันยาวเรื่องมันยาว
เพราะว่าเป็นตำนานนะ
จ้าจ้าแล้ว character ส่วนตัวอาเนี่ยมี character ยังไงคะ
ก็ใครๆเขาหาว่าถั่วแระปากเหม็นนะครับ แค่นั้นเอง
<laughs> โอเคเลยนะคะโอเคนะคะก็อยากจะทราบว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะอาถั่วแระเนี่ยเอ่อ ทำอะไรอยู่บ้างคะ
อ๋อตตอนนี้ก็ธุรกิจที่แน่นอนก็คือเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านครัวถั่วแระอยู่แถวสนามบินน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
กิจการ ค่ะ
ทำธุรกิจส่วนตัวนั่นคือเรื่องราวของยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ
โฆษณาเต็มที่เลยค่ะ
ครับ เอาก็แล้วแต่ครับเพราะว่าโฆษณามาตั้งนานแล้ว ก็การซื้อขายก็ไม่ยากครับ
จ้า
เพียงแต่ท่าน search เข้าไปหา ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ
ค่ะ
ถั่วแระพารวยสี่ห้าหกในเฟซหรือว่าใน
ค่ะ
TikTok เขียนว่าถั่วแระพารวยหรือว่าจะดู YouTube ก็ตลกเขาแพะถั่วแระเชิญยิ้มหรือจะไปซื้อที่ครัวถั่วแระก็มีจัดจำหน่ายด้วย
ค่ะ นี่ครัวถั่วครัวถั่วแระเนี่ยตอนนี้มีกี่สาขาคะ
สาขาเดียวครับ
ที่ไหนคะ
อยู่แถวสนามบินน้ำนนทบุรีนะ
สนาม นี่เลยเดี๋ยวต้องแวะไปเดี๋ยวขอไปรีวิวร้านเอาลงที่ช่องหนูอ่า
ได้ครับได้ครับ
รีวิวร้านรีวิวร้านเดี๋ยวจะไปเร็วๆนี้ เจอกันที่ร้านอาถั่วแระเชิญยิ้มนะคะโอเคฝากอาด้วยอาค่ะเต้นเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยอาเต้นโชว์หน่อย
ครับผม ครับผม แก่แล้วเต้นไม่ไหวเดี๋ยวเก็บภาพเอาไปแล้วกันเดี๋ยวขึ้นเวที
<laughs> โอเค ขอบคุณอาถั่วแระด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่มาร่วมรายการกับหนูนะคะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ยังไงฝากช่องด้วยนะคะ ทั้งเฟซทั้ง TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม โอเคปะเดี๋ยวจะพาไปเมาส์มอยกับศิลปินคนไหนกันบ้าง ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook TikTok YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับเฮ้ ไปครับ